ก็วันนี้วันที่ 1 กันยายนนะครับ ก็ได้มาวิ่ง ตรงบริเวณBTS ตลาดพลูนะครับ ก็ตรงบริเวณนี้เขาจะมีสนามกีฬา สนามเด็กเล่นแล้วก็ตรง รอบๆใต้ ทางด่วนนะครับใต้ BTS แล้วก็ตรงถนนลอยฟ้านะครับ ตรงนี้ก็จะมีบริเวณให้วิ่ง ความกว้างก็ประมาณ1 กิโลนะครับก็มาวิ่ง ตามกำหนดการก็ เตรียมร่างกายมาก็ประมาณเกือบเดือนนะครับ ได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ว่าก็ วันนี้ออกมาวิ่งก็ โอเคทำเวลาได้พอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวจะ เตรียมร่างกายนะครับแล้วก็ จะมาวิ่งอย่างนี้บ่อยๆชวนเพื่อนๆ มาวิ่งกันนะครับ วิ่งเพื่อสุขภาพ อย่าเอาไปปนกับเรื่องอื่นๆ ครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 13 กันยา 2563 นะครับวันนี้ออกมา จะมาเป็นวันแรกนะครับที่ จะมาทำ จับเวลาเรื่องสถิตินะครับก็จะวิ่งทั้งหมด30 นาทีว่า30 นาทีนี้จะ วิ่งได้ไกลประมาณ กี่กิโลนะครับปกติแล้วก็จะประมาณ3 กิโล 3 กิโล 3 กิโลนิดๆอะไรประมาณนี้นะครับ30 นาทีแต่วันนี้ก็จะพยายามเร่งให้เร็วขึ้นจะพยายามให้ถึง4 กิโลถ้าคือสถิติปกติอะครับที่จริงๆต้องทำให้ได้ก็คือ30 นาทีเนี้ยจะต้องวิ่งได้5 กิโลแต่ว่าก็ ร่างกายยังไม่ไหวนะครับแล้ววันนี้ก็ ซ้อมร่างกายมาประมาณ10 กว่าวันแล้ววิ่งตั้งแต่เมื่อวันที่1แล้วก็วันนี้มาวิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ จะพยายาม ออกมาวิ่งสัปดาห์ละ1 วันนะครับตามตารางแล้วก็ ส่วนซ้อมร่างกายเนี่ยก็จะซ้อมแทบทุกวัน ให้ร่างกาย ต้านทานแล้วก็อดทนในการวิ่งที่ทำเวลาน่าจะเป็นการวิ่งทำเวลา ครั้งสุดท้ายแล้ว ถ้าขึ้นไปวิ่งฮาล์ฟหรือว่ามาราธอนเนี่ยก็คงจะวิ่งตามปกติแล้วคงจะไม่แบบ ซีเรียสกับเรื่องเวลาเหมือนกับมินินะครับเพราะว่าตอนแรกกะว่าจะทำให้10 กิโลเนี่ยให้ได้ก่อน61 นาทีก็3 ปีแล้ว <laughs> ก็ยังทำไม่ไหวโอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวมาวิ่ง ทำเวลาครั้งสุดท้าย ไม่ทราบว่าจะได้หรือเปล่านะครับ รายการนี้ก็ชวนมาวิ่งกันนะครับ วิ่งเพื่อสุขภาพนะครับ ไม่ คิดแล้วก็นำมุมมองอื่นเข้ามาปนนะครับ ก็ครบ30 นาทีแล้วนะครับ ก็ หมดแรง เวลาก็ทำได้ตามเป้านะครับ อยู่ที่4 กิโลนะครับ แต่ว่าก็แทบจะหมดแรง ก็เดี๋ยวขอเข้าไปพัก เดี๋ยวคงมาอีกทีหนึ่งก็ คงจะเป็นไม่สัปดาห์ละวันก็ น่าจะ อาจจะเรื่องเวลานี้อาจจะ ไม่ได้ตรงเป๊ะ ไปสักทีเดียวนะครับ ก็จะพยายามให้ ได้ เดือนละ4ครั้งที่ จะมาวิ่ง ออกมาวิ่งนะครับ แต่ส่วน คือออกกำลังกายแล้วก็ ฟิตร่างกาย ส่วนบนส่วนกลางส่วนล่าง ก็คงจะทำ ทุกๆวันนะครับ หรือว่าก็แทบจะทุกวัน ถ้าไม่เหนื่อย ในการทำงานมากนะครับ ก็จะ พยายาม ทำให้ทุกวัน